ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลเนาะค่ะค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าตำรวจไล่จับเพิ่นว่าเนาะค่ะลูกชายก็เอาไปเสื่องไว้ ในหลุมนี่ก็หลุมหลบภัยได้เนาะ
แม่งหลุมหลบภัย
อ๋อเข้าไปแล้วก็เหมือนหมู่บ้าน
หมู่บ้านเขาเว้ยอู้หลาย
โอ้
อืมนั่นว่า
แบบว่า เป็นหมู่บ้านผีจังซั่นเนาะ
โอ้หมู่บ้านพี่แค่ๆเลยอ่ะ
อ๋อค่ะเรื่องราวความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ไปฟังเอานำกันค่ะสวัสดีค่ะป้านวลสวัสดีค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลเนาะค่ะค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังไดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ฝันจังไดค่ะป้านวล
ก็นั่งว่า มือคนมาเอิญมือคนมาเอิญ จักมันอยู่หม้องใดก็ว่าหักหูอยู่ว่าหมองเฮือนบอก บอกม่วน
ค่ะ
ว่าอีกลุ่มมันมาอยู่หา
อืม
มาแม่คนบ่า อ้าวมือยังแม่ ว่าอู้เก่าก็มาก็แม่คอยวิ่งหนีว่าค่ะอ้าวเป็นหยังก็วางข้างลูกว่าคือใครก็วางค่ะ
อืม
โอ้ตำรวจนำหาเจ้าก็เก่า เจ้าขนาดเลยแม่บอกค่ะ
โอ้เพิ่นสินำไปหยังล่ะ
เพิ่นเพิ่นว่ากูหาไปขายยาบ้า
โอ้
โอ
นั่งว่า
้
ในความฝันนั่นอื้
โอ
มตำรวจนำหา
ตำรวจนำหากูโอ้ยกูว่ามึงจังไหนจังว่าจังข้างอู้ กูก็บ่เฮ็ดหยังก็เกิดมาก็คงหลายปีแล้วอือ
บ่ได้เฮ็ดหยังผิดบ่ติ อืม
ต้องว่ากูเฒ่ากายแล้วว่า
อืม
จังไหนจังมางำหากูคือจับกูจังคือก็เลยว่าจังคือ
ค่ะ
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 แล้วมาก็แม่ก็จะมาให้เก่ามันว่า เพิ่นนำหาบางเอ้าคอยจะให้เจ้าไปนี่เพิ่นมาเอ้าจะให้กูไปนี่อยู่ไสอ่ะ
อืม
ค่ะ
อยู่เฮือนมั่งเฮือนบอกห่วงเฮือนมั่งอยู่
อืมในความฝันก็
จังว่าอือความฝันอ่ะ
จังให้เนาะ
จังให้ จังให้เป็นจังว่าอู้เออเขาก็แม่เจ้าเขาเขาหลุมหรือแม่ก็ว่าทางบ้า
โอ้
โอ้
มันบอกมันว่า
ค่ะ
บอกแม่เขาในหลุม
อืม บอกอืมมันกับวิจนแม่คอยที่จนเจ้าเขาจะตายเจ้าเรื่องไรแม่ว่าทางบ้า
อืม อืม
ค่ะ
มันว่า อืม มันก็ละนี่ละ
บ้านนี้ป้าเขาไปบ่ล่ะในหลุมบ้านนี้
ก็ ว่าก็ไปนี่แล้วค่ะงั้นมันเป็นคือกังเป็นบอกบอกอยู่เนาะ
ค่ะ
คือมันเป็นคือบอกอยู่
บอกแนวได้
เป็นโถ
ป่ะ
เป็นหลุมหลังเป็นหลุมหลังเป็นหลุม หลุมไม่ม่ง คือเขาให้เฮาเพาะ กูรบตำรวจอย่างนั้นเหรอ
คือจังเขาเฮ็ดไว้แล้วนี่
อืม
จังหลุมหลบภัยเห็นบ่
เฮาก็เข้าไปเออคือจังรบไพ่เฮาก็เข้าไป
ใหญ่บ่หลุมหลบภัย
ห่วยไปหอก็ว่าอู้ คือจังเป็นบางเงินพุ่นว่ะ
เข้าไปลงในหลุมนั่น
อยู่ในหลุมนั่น
เออ
โอ้ยเนาะ
คือจังเป็นบางเงินผมบู๊บ่แมงบางกูก็ถึงมาให้กูหากูจังไดจังให้กูมานี่กูก็ว่า
อ๋อ
อู้กูสิอยู่กับไผอะบางโอ้ยกับผู้หญิงกับผู้ชาย
ลงไปในหลุม
ว่าแรงมั่งอะเออเขาไปนี่มีกับผู้หญิงหลายกว่า
แต่ว่าหู้หู้นี่หน่อยแต่ว่าเข้าไปในผลเป็นหมู่บ้านหนึ่ง
เออเป็นหมู่บ้านเลย บ่แม่งหมู่บ้านเฮาก็บ่เห็นของเฮาเออเห็นเฮาอยู่เออเห็นของอยู่บ่แม่งบ่แม่งของเฮา
อ๋อ
จังซี่นะ
ไปเป็นหมู่บ้านผีบ่หึ
ค่ะ
อืมก็หมู่บ้านผีอย่างว่าเฮางามเห็นมีแต่ผู้หญิง
อ๋อ ค่ะ
เขาอยู่
มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงผู้ชายก็ง่อยๆร่างกางกาหลังอย่างก็มีแต่ผู้หญิงหลายกว่า
เหมือน อ๋อเหมือนเป็นเมืองลับแลจังซี่
อืม
เขาเป็นเรื่องแบบแย่
บ่หึ
โอ้
มีแต่ผู้ชายน้อย
ยนั่นว่า อืมผู้ชายง่อย
ๆนอกนั้นมีหญิงเบิด
ๆมีแต่ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงเฮา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นั่นว่า บาก็ล่องล่องไปไม่หัน ล่องไปก็หูอยู่ไว้ว่าเป็นเหื่อมบักม่วง
อืม
ก็หูอยู่ไว้ก็ล่องไปคือเก่าก็ล่องไปหาคือเก่า อืม ก็นั่งว่า
ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นเรือนลูกชายแม่นบ่แต่ว่าก็ลงไป
อืม ก็ว่า อืมก็ว่าก็ล่องไปถูกผัก เป็นหมู่ว่ะ
มันเป็นหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าหั้นหั้นบ่คือบ้านหมู่เรา
อืม
เพิ่นเพิ่นเป็นลักษณะจั่งใดบ้านเพิ่นเรือนเพิ่นนั่นนะ
บางทงคือกันก๊อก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 คือเรื่องบ่ก็ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคือแบ้บบ่ว่างแบบเก่าๆอ่ะ
ป๊อกๆโอ แบบ อืมแบบ
อืม
แบบมุงหญ้าคือสังกะสี
ตะเปาะแตะแปะ
นี่ก็มุ่งหน้าเบิกเลย
มุงหญ้า
อ๋อ
อืม มันก็ก๊อกก๊อกก๊อก
แต่ว่าได้ถามกันบ่
บ่เห็นแต่นางสวนหน้าสวนหลังเนี่ยว่าคือไปลบเนาะ
ค่ะ
เนี่ยว่าคือไปลบไพ่เขาให้นี้เขาคือจับกู กู
อืม
บ่ได้
ก็ไปแล้วอืม
บ่ได้ถามกันเลย
อืมเห็น
เขาสวนเขาก็บ่ถาม
อืมเขาบอกถามเฮาเลย มึงมึงจะผู้หญิงอะไรแต่คือช่องใส่เสื้อผ้าผ้าแพงธรรมดา
ใส่ธรรมดา
แบบคนเฮานี่
อืมแบบคนเฮาแกว่าบ่แมงเฮา บ่แมง
บ่แม่นคนหมู่บ้าน
คนหมู่บ้าน อืม
อืม
บ่แมงเลย
ลงลงไปครั้งแรกนี่สิเป็นบ้านลูกชาย
อืม
แต่ว่าเข้าไปอีกบ่แม่น
บ่แมง ก็บ้านก็คือ ก็ของมันอีหลีนั่นก็ ห้าแปด
ห้าแปด
อืม
โอ้
ห้าแปดเลย
ห้าแปด
เออ
ห้าแปด
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นบ่
บางอย่างคือมันมัน้
โอ ห้าแปด
อืม ห้าแปด กะโม
ก่อนสิลงไปนั่นหลุมนั่นกลมบ่หรือเป็นจั่งใด
เป็นกลมเป็นกลมทุกอย่างก็หลุมเพาะเออคนคือให้คนไปหลุมมันคือ
โอ
เนี่ย้เขาให้กูไปหลุมพระว่าจังหวะกูจับกูเนาะ
โอ
อืม
กู้ก็จ้างจังว่าเฮ็ดจังเลยกู
เห็นบ่ตำเห็นเห็นเห็นตำรวจบ่
ตำรวจอะเห็นมือไม้มือไม้ อืม
โอ้เพิ่น
มันจับกูอีก
หัวสิจับอุ้ยดีตัวนี่ว่าติ
โอ้ยว่าค่ะมันสิจับกูกู
รี
ว่าค่ะ
ก็เลยรีว่านี่
กูสิเฮ็ดจังไดล่ะเจ้าจะมาจะมาใจแม่เจ้าจะมา คอยที่โจรเจ้าแม่ว่า
ถ้าฝันเห็นตำรวจไล่จับนี่
อืม
เจ็ดห้า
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 อ๋อแต่บ้านเลขที่เพิ่นก็ห้าแปดก็
อืม
ตัวตำรวจได้จับนี่ก็เจ็ดห้าเนาะ
เออเจ็ดห้า
อ๋อค่ะ
ยังว่ามันสิจับกูกูก็ว่าให้กู นี่เอาผ้าห่มนี่เอาเอาบกหัว
ย่านแห้งหลาย
ย่างแห้งย่างย่างก็ว่า
ตำรวจก็เห็นมุยๆไม่ๆ
อืมกูจับอีกจับกูกูก็ย่างลงไปห่างเขาบอกกูก็ย่างไปไปบอกก็เขาปะเขาปะเขาปะไปแล้วบอก
ค่ะ
ดัง
เขาว่ากู มือบ่ากูก็
หลังคาตะเปาะแตะแปะอยู่
ว่า เออ
อ๋อ
โอ้ว่า
เป็นบ้านผีซะเนาะ
มือบ่างคนกูว่ามือบ่างงอก็มือโกกไก่กับพองเลย
อืม
อืมยังว่า
ค่ะ แต่ว่า
ย่านขนาดเลยกู
แต่ว่าก็สิสำคัญเกี่ยวกับอายุเพราะว่าได้เอา เอาโตของป่านี่ไปเสี่ยงหม่องหันหม่องนี้เนาะ
แม่นค่ะ
อืม แม่ง
สิเกี่ยวกับอายุนำก็เป็นเนาะ
อืม
อะอายุป้า
แม่ง อุ้ยกะ
เท่าไหร่ค่ะ
หกสิบสามหกสิบสี่อย่างที
หกสิบสามหกสิบสี่อย่างเขาเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หกสิบสามอย่างหกสิบ
ยังมา
สาม
สี่
หก
อืม
พศเกิด
สี่
เขาขอเกิดกะศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
อืม
ค่ะ
อายุ
แม่งยังไงแล้วพอจับกูกูก็ย่างจะมาฉันจะทุกข์แค่แค่กูเห็นอยู่กับข้าวแรง นี้ที่กู
ค่ะ เรื่องราวความฝันของป่ามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่อยากก็หู้เมื่อยังว่าย่างย้ายกูก็หู้เมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้านวลค่ะ ค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าตำรวจหาเนาะค่ะ แต่ว่าลูกชายนั่นย่านตำรวจจับแม่ก็เลยเอาไปเสื่องค่ะ ไปเสื่องไว้ในหลุมค่ะหลุมหลบภัยเนาะค่ะ เป็นหูลงไปป้านวลก็ลงไปตามหูเนาะค่ะกลับไปเห็นหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะ อยู่ในหลุมหลบภัยค่ะ ลงไปเป็นหมู่บ้านผีเพิ่นว่าเนาะค่ะ กลับไปเจอบ้านเด็กทีค่ะบ้านเด็กทีเพิ่นก็ ห้าแปดค่ะบ้านเด็กทีเจ็ดห้านี่ก็คือตีจากฝันตำรวจเลยจับก็เป็นเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดห้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ อายุป้านวลนี่ก็หกสิบสามย่างก็หกสิบสี่ปีค่ะ วันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ